เดี๋ยวณภัทรจะพาเพื่อนๆโดดข้ามก้อนหินแต่มันก็ยากนะ มาเรามาลองกัน อึ๊บ อึ๊บ เกือบไปแล้ว ข้างหน้านั่นตัวอะไร ใช่ปลาไหม เดี๋ยวเรากระโดดไปดูกัน อึ๊บ อึ๊บ เกือบไปแล้ว ข้ามหินเสร็จแล้ว ไม่ยากอย่างที่คิด เดี๋ยวเรามากระโดดข้ามแม่น้ำกันอีกครับ ไม่รู้ว่าจะพาเพื่อนๆตกน้ำหรือเปล่า เรามาลองกันครับ น้ำก็ไหลแรงดูสิครับเพื่อนๆ พัดต้องค่อยๆเดิน ถึงฝั่งแล้วครับ เกือบตกน้ำ วันนี้ณภัทรพาเพื่อนๆเที่ยวป่า สนุกไหมครับไว้ณภัทรพาเพื่อนๆมาเที่ยวอีกนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ